ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ วันนี้ยายก็จะมาแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ค่ะ สูตรของคุณยาย เออ แกงหน่อไม้เราก็ใส่น้ำใบยะนาง ตำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เทลงไป โอ้ เทลงไปแล้ว ตามด้วยปลาร้า ตามด้วยปลาร้านะคะ ใส่ไป สองช้อน แซ่บนัว แซ่บนัวไม่ให้พูด นัวสุดยอด โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นอ มือเดียวมันแนวนี้ล่ะ อิดพลือก็ได้ ตามด้วยตัว ตัวอะไรตัวผึ้งตัวต่อ ตัวต่อใส่ไปเลย แซ่บ ใครเคยกินเด้อ ใครบ่เคยกินก็มากินเด้อแซ่บ แซ่บแท้ๆ ไหลหน่อย ขั้นปุ่น กินโลด กินแบบนี้เลย ค่ะ บดได้ อืม วันนี้ยายทำกับข้าวเอง ลุกนึ่งข้าวเอง ข้นเข้มข้นสุดยอดว่ะ อืม อืม ยังไม่ได้ทำยังไงก็แชบแล้วแม่ ขนาดใส่แต่ปลาร้านะเนี่ย จริง ผงนัวยังไม่ใส่นะคะพี่น้อง ผงนัวยังไม่ใส่ นี่หน้าตาเขาเห็นไหมเนี่ย อืม หน้าตาแกงปึ นี่ น่าอร่อยนะ มีไข่ต่อด้วย มีหลายอย่าง เห็นไหม ยายเฉลีย เอาบวบลง บวบลง บวบลงแล้ว น้ำมันเข้มข้น อืม ใส่ผักลงไป ผักของเรา ผักชะแงะ กินแล้วก็แงะ หืม บอ โอ้ยกลิ่นหอม แต่มองดูมันเหมือนไม่พอปลาร้า อืม อืม เอฟ ซี เจ้าค่ะ เห็นมานี่ มาให้ดูใกล้ๆ นี่ น่าอร่อยไหมคะ อืม มีไข่ต่อด้วย อืม ตัวใหญ่นะ ลูกใหญ่ว่าไข่ต่อ นี่ ลูกใหญ่ๆ อืม หน่อไม้สดด้วย ไม่ได้อัดนะ ไม่ได้อัดถุงเด้อ ยอดอลังการ ยายทำ เหมือนคนอื่นทำนะ แซ่บ หน้าตาด้วย สุดยอดมานะ มาเด้อ มากินด้วยกันข้าวเช้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you บ๊ายบาย.